แรงงานประมงได้รับผลกระทบเรื่องรายได้ค่ะ และในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ คนที่เป็นแรงงานรับจ้างหลายคนก็กระทบเรื่องรายได้เหมือนกันนะคะ เราจึงได้เห็นภาพคนจำนวนหนึ่งกระโดดเข้าไปในธุรกิจ food delivery ค่ะ ซึ่งตอนนี้ food delivery ก็เติบโตอยู่หลายพื้นที่นะคะ พะเยาเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ทาง ซี ที วี สาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่มหาวิทยาลัยพะเยา ก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับพี่ๆไรเดอร์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบ food delivery ค่ะ
ในยุคที่ผู้คนไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างเช่นเคย ในยุคที่ร้านค้ากลายเป็นสถานที่ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรค บริษัท food delivery จึงกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ก็โปรโมชั่นดีครับ แล้วก็บริการดีด้วยครับผม
เออมันสะดวกสบายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องออกไปจากห้องด้วยค่ะ
เพราะว่าจะส่งไวครับ
บริการเร็วดีครับ
ตัวออเดอร์ก็เยอะขึ้นกว่าเดิมครับตอนที่มีโควิดครับ
ก็เยอะขึ้นครับผมตอนแรกก็มีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ออเดอร์วิ่งทั้งวันแต่หลังจากมีกระแสปุ๊บก็ก็ดีขึ้น
เนี่ยแหละค่ะ เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการด้วยนะคะ คือตอนนี้ในพะเยาเขาบอกมีสองเจ้าใหญ่สองบริษัทใหญ่ ก็แข่งกันแล้วค่ะคุณผู้ชม ด้านหนึ่งการแข่งขันกันเนี่ยก็ทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกนะคะ แต่ทางผู้ประกอบการเองก็ออกโปรโมชั่นมาแข่งขันกันมากขึ้นด้วย มันก็ส่งผลดีต่อผู้บริโภค แต่มันปฏิเสธไม่ได้พอเป็นรายใหญ่แบบนี้คนที่แบกรับภาระอีกส่วนหนึ่งคือผู้ประกอบการที่เป็นร้านค้าเพราะเขาจ่ายค่า จี พี นะคะ มีค่าส่วนต่างที่เขาต้องจ่าย แต่ทำไงได้ล่ะคะ ในสถานการณ์แบบนี้นี่มันเป็นอาชีพมาแรงนะคะ หลายคนที่ตกงานก็กระโดดเข้าไปเป็นไรเดอร์ค่ะ ผันตัวไปเป็นไรเดอร์ แล้วบางคนรับเนี่ยสองยี่ห้อพร้อมกันเลยนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยเป็นภาพส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรคุณผู้ชมค่ะ ในช่วงแบบนี้เนี่ย ดิฉันเชื่อว่ายังมีอีกหลายจังหวัดที่พยายามจะคิดค้นนวัตกรรม Delivery เป็นของตัวเอง อย่างเชียงใหม่เขาบอกมีฟู้ดเชียงใหม่ หรือที่อุตรดิตถ์มี ยู ที ดี Delivery อุตรดิตถ์ อันนี้น่าสนใจนะคะว่าท้องถิ่นหยิบยกโมเดลระดับชาติ หรือว่าโมเดลธุรกิจข้ามชาติมาใช้เพื่อพัฒนาคนในท้องถิ่นนะคะ